สวัสดีครับ พบกับผมหงแดงอีกครั้ง บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีส่งท้ายหน้าร้อน สองคู่แรกเป็นมวยรอบปูนเสือ วันนี้ เอฟ ซี จะได้รู้ใครจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ส่วนคนแพ้เก็บผ้าม้วนเสือกลับบ้าน คู่สามคู่สี่รองคู่เอกแรกคู่เอกเป็นมวยไทยเจ็ดสีที่น่าติดตาม วันนี้ทั้งสี่คู่มองว่าเข้มข้นเบียดคู่ขี้สูสี เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำ แอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปด เอฟ ซี จิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาที่คู่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสีเป็นมวยรอบปูนเสือรอบแปดคนสุดท้ายนะ ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์เจอสิงห์ฉลามสพงษ์อมรแพ้ตกรอบชนะได้ไปต่อ ก้องชัยวัฒน์เนี่ยสิบเก้าจากดอนศักดิ์สุราษฎร์ธานีนะขณะที่สิงห์ฉลามเนี่ยยี่สิบจากชะอวดนครศรีธรรมราช สามฟอร์มล่าสุดก้องชัยวัฒน์ชนะนอกยกสองติงลี่เสียวุฒิชิปปิ้ง แพ้ก้องพบวอสุขสันต์ สุดท้ายนะ ชนะยิ้มสยามสอโชคมีชัย ส่วนสามฟอร์มล่าสุดของสิงห์ฉลามสอพงษ์อมร ชนะฤทธิชัยโปรมวยไทยหัวหิน ชนะยิ้มสยามสอโชคมีชัย สุดท้ายนะ แพ้ก้องพบวอสุขสันต์ วันนี้หล่นมาตัดเชือกนัดชิงดำ ก้องชัยวัฒน์เนี่ย แข็งแกร่งสุดๆนะเป็นมวยขวาสรีระรูปร่างดีซ้อมอยู่ สอเดชพันธ์ โอ้โหขอบอกว่าเป็นมวยสรีระรูปร่างดีเป็นมวยขวา นอกเนี่ยแข้งขวาหมัดขวา ในก็ถือว่าเป็นจุดแข็ง ขณะที่สิงห์ฉลามสอพงษ์อมรมวยขวานะ แข้งขวาหนักแรงในนี่ถือว่าเป็นจุดแข็ง มวยคู่นี้อยู่ที่การวางแผนแหละว่าจะต่อยกันยังไง วันนี้ก้องชัยวัฒน์ได้เปรียบในเรื่องของสรีระรูปร่าง ขณะที่สิงห์ฉลาม วันนี้ได้เปรียบในเรื่องของประสบการณ์ ดูดีกว่าในเรื่องของเข่าวงใน วันนี้ถ้าก้องชัยวัฒน์นะออกมาชกในเกม โต้ใช้ความใหญ่ความยาวของอาวุธให้เป็นประโยชน์ มองว่าจะได้เปรียบสิงห์ฉลาม แข้งขวาถีบซ้าย ขวางหน้าแทงผลักออกวางแข้งผลักออกวางแข้ง นี่คือจุดแข็งของก้องชัยวัฒน์ ขณะที่สิงห์ฉลามวันนี้นะนอกยืนยิ้มไม่ได้เลย นอกเนี่ยอาวุธยาวของ ก้องชัยวัฒน์เนี่ย ของเขาดีจริงๆ แข้งขวายาว ผลักวางแข้งผลักวางแข้งขวางหน้าแทง วันนี้สิงห์ฉลามจะต้องไม่ยืนยิ้มวันนี้จะต้องชิงเล่นใน ขณะที่เดินชิงเล่นในก็ต้องระวังศอกของก้องชัยวัฒน์วันนี้จะต้องมีอาวุธนำเตะขาเจาะยางต่อยหมัด โหลดให้ก้องชัยวัฒน์เตี้ยก่อนแล้วชิงเล่นใน ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งของตัวเองวันนี้ถ้าทำได้ สิงห์ฉลามมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ถ้าทำไม่ได้ก้องชัยวัฒน์ก็มีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ วันนี้สิงห์ฉลามดูดีกว่าในเรื่องของกระดูกมวยดูดีกว่าในเรื่องของประสบการณ์ วันนี้หงแดงชี้ไปที่สิงห์ฉลาม มีโอกาสผ่านเข้าสู่ รอบรองชนะเลิศ ได้แบบเบียดเบียดนะ มาที่คู่สองคู่สองเป็นมวยรอบปูนเสือเหมือนกัน คู่นี้ตัดสินว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เพชรลีลาเอ็มยูเดนเจอกับพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์ มวยรอบปูนเสือวันนี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะ เพชรลีลายี่สิบจากกระบี่นะซ้อมอยู่ เอฟ เอ กรุ๊ปขณะที่พรพิทักษ์ ยี่สิบจากกระบี่เหมือนกัน ซ้อมอยู่ พรพิทักษ์นะ กับพี่ช้างนครศรีที่ใต้ สามฟอร์มล่าสุดของเพชรลีลาชนะก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ชนะนอกยกสองเด่นพยัคฆ์สัตตูล ตัดเชือกเจอเวนอมวันนั้นแพ้ เวนอมนะ ส่วนพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์ สามฟอร์มล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกไม้สังขามสอยิ่งเจริญการช่าง แพ้น็อกเวนอมลักกี้บันเทิง แพ้น็อกเพชรแสนสุขโชติบางแสนหรือต้นกล้าเสือก้าวมวยไทย ฝีมือครบเครื่องมวยเปิดเกมชกได้ทั้งรุกและรับเนี่ยเพชรลีลา เพชรลีลานี่ซ้อมอยู่ เอฟ เอ Group อาวุธเขาดีจริงๆนะเป็นมวยขวาแข้งขวาดีหมัดขวาคมกระดูกมวยแข็งกก ศอกนี่ดีมากๆนอกได้ในดีลูกล่อลูกชนดี ขณะที่พรพิทักษ์เนี่ยพรพิทักษ์ เป็นมวยเข่านะ เป็นมวยเข่าที่ธรรมดาธรรมดามากๆลูกล่อลูกชน หลักเหลี่ยม ลูก เบียด หลายๆอย่างเป็นรองหมดทุกด้าน วันนี้ถือว่าเป็นงานหนักของ พรพิทักษ์มากๆวันนี้มาตัดเชือกเจอเพชรลีลา มวยคู่นี้หงแดงออกไปที่เพชรลีลาเลย เพชรลีลาดีกว่าทุกอย่าง วันนี้ ถ้าเพชรลีลาแพ้ ตกรอบก็ถือว่าเป็นนักมวยดวงซวยหรือโป๊ะแตก พูดกันตรงๆเลย เพราะว่าพรพิทักษ์ของผมเนี่ยนะ อ่อนในเรื่องของประสบการณ์ จะดูดีในเรื่องของสปิริตน้ำใจแค่นั้น มวยคู่นี้ชี้ชัดเพชรลีลา ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแบบใสๆ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดช่วยท่านได้ แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ย เอฟ ซี จิ้มมวยรักมวยชอบได้ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาถึงรองคู่เอกรองคู่เอกราชเดชสอเพชรจำรัดเจอเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีปตะพง ร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นการโคจรมาเจอกันของ มวยฝีมือนะ มวยฝีมือด้วยกันทั้งคู่ราชเดชเนี่ยยี่สิบเอ็ดจากอุตรดิตถ์เป็นมวยซ้ายซ้อมอยู่ทีเอ็นมวยไทย ขณะที่เพชรพฤหัสเนี่ยยี่สิบเอ็ดจากบุรีรัมย์นะ เป็นมวยสองกาดซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ซ้อมอยู่ศักดิ์บุรีรัมย์ภายใต้การดูแลของพี่หน่อยและอาจารย์ฉลองศักดิ์ สามฟอร์มล่าสุดของราชเดชเสมอมหาสมุทรนายกกุ้งเมืองเพชร แพ้มหาสมุทรนายกกุ้งเมืองเพชรสุดท้ายแพ้เด่นสิทธินายกทวีปตะพง ขณะที่เพชรพฤหัส แพ้คทาเพชรสิงห์มาวิน ชนะพระแสงเล็กสอโชคมีชัยแพ้เฟสเอราวัณ มวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ อาวุธดี จังหวะฝีมือเนี่ยราชเดชแข้งซ้ายดี ศอกดี แข้งซ้ายออกได้คมเข้าออกรวดเร็วขณะที่เพชรพฤหัสนี่มวยสองกาด ซ้ายได้ขวาได้ แข้งขวาแรงแข้งซ้ายแรง หมัดใช้ได้ขณะที่ในนี่ถือว่าเป็นจุดแข็ง มวยคู่นี้ หลักเหลี่ยม ไอ คิว รวดเร็วก็ต้องราชเดช หนักแน่นรุนแรงแกร่งทั่วแผ่นก็ต้องเพชรพฤหัส เลือกเอา มวยเข้าออกรวดเร็ว กับหนัก แกร่งทั่วแผ่นเพชรพฤหัส วันนี้หงแดงชอบไปที่ เข้าออกรวดเร็วหลักเหลี่ยม ไอ คิว นะวันนี้ชอบไปที่ราชเดช วันนี้เพชรพฤหัสหาเจอไหม คีบเกาะเกี่ยวได้ไหม วันนี้ถ้าคีบเกาะเกี่ยวได้ มองว่าเพชรพฤหัส มีโอกาสได้รับการชูมือ แต่ถ้าคีบเกาะเกี่ยวไม่ได้หาไม่เจอ วันนี้ซ้ายอันตรายของราชเดชทำงานนะ หงแดงมองว่าเสร็จราชเดช วันนี้หงแดงชอบไปที่ราชเดช มองว่าราชเดชวันนี้ได้เปรียบเรื่องของสรีระได้เปรียบในเรื่องของความสูง สด ได้เปรียบในเรื่องของความเร็ววันนี้จะเบียดเฉือนเพชรพฤหัส เบียดเบียด มาที่คู่เอก คู่เอกมหามงคลววังพรม เจอกับเพชรทองหล่อโจนูโวร้อยสามสิบสี่ ทั้งคู่เป็นมวยซ้าย มหามงคลยี่สิบสี่จากยะโสซ้อมอยู่ ชาญชัยมวยไทย ขณะที่เพชรทองหล่อ ยี่สิบสาม จากบุรีรัมย์นะซ้อมอยู่กับพี่อันสุขุมวิท มวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่มหามงคลนี่แข้งซ้ายหนักแรง ฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว นะ ขณะที่เพชรทองหล่อ ซ้ายดี ครบเครื่อง เข่าในเหนียวแน่น สามฟอร์มล่าสุดของมหามงคลชนะนอกยกสี่แปงนกเขาก็มอสเปด ชนะยอดวิทยา ประกรณ์พรสุรินทร์สุดท้ายแพ้เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ สามฟอร์มล่าสุดของเพชรทองหล่อ แพ้ก้องธรณีสอสมหมาย แพ้ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ แพ้แบทแมนอ้ออัจฉริยะ ดูจากสามฟอร์มหลังแล้วเนี่ยมองว่าเพชรทองหล่อเนี่ยเป็นรองเยอะ แต่ถ้าดูนักมวยที่พบมานะ เพชรทองหล่อนี่ เจอกับกระดูกชิ้นโตมาทั้งสิ้น วันนี้นะมวยคู่นี้ชิงไหวชิงพริบ นอกเนี่ยแข้งซ้ายแรง หมัดซ้ายดีก็ต้องมหามงคลว่อวังพรหม ขณะที่แข้งซ้ายหนักแรงหลักเหลี่ยม ไอ คิว ในดี ก็ต้องเพชรทองหล่อโจนูโว วันนี้จังหวะฝีมือ เจอจังหวะฝีมือเข่าใน หงแดงชอบไปที่จังหวะฝีมือเข่าในนะชอบไปที่ เพชรทองหล่อโจนูโววันนี้ เบียดบทเบียดบทมองว่าการยืนระยะดูว่าดีกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะ เพชรมงคลไม่ใช่สิจะเบียดเฉือนชนะมหามงคลวอวังพรหม ได้แบบสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปเลยวันนี้ ชอบเพชรลีลาเอ็มยูเดน มวยรอบปูนเสือนะ วันนี้เพชรลีลา ลุ้นนับน็อก พูดกันตรงๆเลยในมวยคู่นี้ลุ้นนับน็อก เพชรลีลาจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เป็นผลสำเร็จ นี่คือชอบที่หนึ่ง ชอบที่สองเนี่ย ทุกคู่มองว่าเบียด วันนี้ชอบที่สองของแดงเลือกชอบไปที่เพชรทองหล่อโจนูโว ชอบไปที่ซ้ายฝีมือก้ำกึ่งเข่าวงในนะวันนี้ดูดีกว่าในเรื่องของเข่าวงใน วันนี้จะเบียดเฉือนชนะมหามงคลวอวังพรหม นี่คือชอบที่สองส่วนชอบที่สาม มองว่าเบียดคู่ขี้สูสี นอกเนี่ย ราชเดชดูดีกว่าขณะที่ในเพชรพฤหัสดูดีกว่า วันนี้ในไม่เล่น ชอบที่สามของแดงชอบไปที่ราชเดช ฝีมือแข้งซ้าย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรพฤหัส ชอบที่สามชี้ชัดไปที่ราชเดชส่วนชอบสุดท้าย มวยคู่นี้ขอบอกว่าพลิกได้ อยู่ที่การวางแผนการชกแหละวันนี้ก้องชัยวัฒน์ได้เปรียบสรีระรูปร่าง ขณะที่สิงห์ฉลามได้เปรียบในเรื่องของเก๋ากระดูกมวยประสบการณ์ วันนี้ถ้าก้องชัยวัฒน์ กันในได้นะ นอกวางแข้ง ต่อยหมัด ขวางหน้าแทงผลักออกวางแข้งในไม่เล่น วันนี้ มีโอกาสชนะสิงห์ฉลามแต่วันนี้หงแดงชอบไปที่ลูกเก๋าของสิงห์ฉลามนะ ลูกเก๋าลูกในของสิงห์ฉลามวันนี้มองว่าสิงห์ฉลามดูดีกว่าในเรื่องของลูกเก๋าลูกกระดูก วันนี้จะเบียดเฉือนชนะก้องชัยวัฒน์ผ่านเข้าสู่รอบแปดไม่ใช่สิผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เป็นผลสำเร็จนี่คือชอบที่สี่ เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงหน่อยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สามสิบส่งท้ายหน้าร้อน เอฟ ซี สามารถนำข้อนี้ข้อมูลเหล่านี้นะ ไปใช้ประกอบการต่อสู้ ไปใช้ประกอบกับข้อมูลของ commentator คนอื่นๆถ้าตรงกัน ก็สามารถนำไปบวกนำไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้เลย แต่ถ้าไม่ตรงกันก็พิจารณาดูแต่ละคอมเมนต์แต่ละ บทวิเคราะห์ให้ดี วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอลาไปก่อน พบกันใหม่ช่างก่อนชกวันนี้สวัสดีครับ